สวัสดีครับ ผมชื่อ Chutipon Lam-ngam เป็นครูผู้ช่วยจากแผนกเครื่องมือวัดและควบคุม วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ผมได้เข้าร่วมโครงการฝึกประสบการณ์ที่สถานประกอบการ ณ โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ศรีราชา รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า วัน จุดประสงค์หลักของการฝึกครั้งนี้ คือการพัฒนาครูในสถานการณ์จริง เพื่อนำทักษะที่ได้รับมาถ่ายทอดสู่นักเรียนของเราอย่างมีประสิทธิภาพครับ ไทยออยล์ถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันการกลั่นสุทธิอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน และกำลังขยายไปถึง สี่แสน บาร์เรลต่อวันครับ นอกจากธุรกิจการกลั่นน้ำมันยังมีธุรกิจปิโตรเคมีขั้นต้น น้ำมันหล่อลื่น และการผลิตไฟฟ้า บริษัทนี้สนับสนุนโครงการพัฒนาอาชีวะต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เจ็ด แล้ว ถือเป็นพันธมิตรหลักของสถาบันเราเลยครับ ตลอดการฝึกผมได้พัฒนาสมรรถนะหลักทั้งหมด สี่ ด้าน อันได้แก่ หนึ่ง การใช้งานระบบ ดี ซี เอส และ พี แอล ซี สอง สมรรถนะด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม ชี สาม ทักษะด้านเครื่องมือวัดภาคสนาม และสุดท้ายเป็นทักษะการสอบเทียบเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม ซึ่งทุกอย่างได้เรียนรู้จากหน้างานจริงทั้งหมดครับ ผมได้มีโอกาสใช้งานระบบ ดี ซี เอส และ พี แอล ซี ในระดับพื้นฐาน โดยได้ทำโปรเจกต์ คือการจูน พี ไอ ดี Controller จริงๆเลยครับ ทั้งการบันทึกผล คำนวณ ปรับ ปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ และดูผลจากระบบ ส่วนนี้ได้เรียนรู้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ของการฝึกครับ ด้านความปลอดภัย ผมได้เรียนรู้ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเลย ตั้งแต่การใส่ชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือ พี พี อี ให้ถูกต้อง การขออนุญาตการทำงานระบบ Work Permit การประเมิน Job Safety Analysis รวมถึงการเข้าร่วม Safety Brief และระบบพนักงานประจำตัวสำหรับพื้นที่เสี่ยงครับ ส่วนนี้สำคัญมากเพราะโรงกลั่นน้ำมันมีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงมากครับ ผมได้ลงพื้นที่กับทีม Field Instrument และ คิว เอ็ม ไอ ในการเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับเครื่องมือวัดภาคสนาม ได้ทำงานจริงใช้เครื่องมือสื่อสารภาคสนาม สังเกตการทำงานของพี่ๆในทีมครับ และเข้าใจบริบทของการทำงานของช่างเครื่องมือวัดในโรงกลั่นน้ำมันมากขึ้น ช่วงนี้เรียนรู้ในช่วงวันที่ หกถึงสิบสาม ครับ ผมได้มีโอกาสสอบเทียบเครื่องมือวัดความดันและอุณหภูมิด้วย ซึ่งรวมไปถึงการทดสอบวาล์วควบคุม เครื่องมือมาตรฐานได้เรียนรู้ในเชิงเทคนิคและความแม่นยำที่โรงกลั่นน้ำมันใช้ ตรงนี้ได้เรียนรู้ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า ของการฝึกครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ได้รับสามารถแบ่งผลลัพธ์เชิงพฤติกรรมได้ทั้งหมด สี่ ด้านครับ หนึ่ง คือด้านความรู้ คือได้รู้ถึงหลักการของการควบคุมกระบวนการด้วยระบบ ดี ซี เอส และ พี แอล ซี หลักการการทำงานของเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมแบบใหม่ที่ทันสมัยครับ หลักการและขั้นตอนการสอบเทียบเครื่องมือวัดในห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่เป็นมาตรฐานของโรงงาน ได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนทางความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดครับ ทักษะก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินการทางความปลอดภัยและอาชีวอนามัยครับ มีการใช้งานและการปรับแต่งระบบควบคุมของจริง การสอบเทียบเครื่องมือวัดความดันอุณหภูมิและวาล์วควบคุมจริงครับ มีการใช้งานเครื่องมือสื่อสารภาคสนาม สำหรับการเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่องมือวัดภาคสนามครับ เจตคติที่ได้รับคือการตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน การทำงานร่วมกับทีมงานและผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ได้รับคือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และความละเอียดรอบคอบในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานเครื่องมือวัดครับ ซึ่งทักษะที่ได้รับนี้นะครับ ผมได้เอาไปออกแบบเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อป ซึ่งล่าสุดได้จัดทำใบปฏิบัติงานที่ใช้หลักการปรับแต่งระบบควบคุมที่ได้เรียนรู้จากสถานประกอบการใหม่ครับ รวมถึงการผลิตสื่อการสอน เช่นวิดีโอสาธิตเรื่องความปลอดภัยและคู่มือการปฏิบัติงาน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานของโรงงาน โดยทั้งหมดพยายามให้อ้างอิงกับประสบการณ์ที่ได้จากสถานประกอบการจริง เพื่อที่ให้นักเรียนได้เข้าใจและเรียนรู้ง่ายเห็นภาพง่ายครับ นักเรียนจะได้รับผลประโยชน์โดยตรง เพราะครูได้รับการฝึกประสบการณ์จริงๆ พวกเขาจะได้เข้าใจระบบเครื่องมือวัดและระบบควบคุมได้ลึกซึ้งมากขึ้นครับ และปฏิบัติงานภายใต้กรอบของความปลอดภัยที่โรงงานใช้จริงๆ รวมถึงสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้นครับ เรื่องการขยายผลผมได้เผยแพร่ และเตรียมที่จะอัปโหลดประสบการณ์และบทเรียนผ่านระบบ โอ VEC Chem Tank รวมทั้งการแลกเปลี่ยนในการสัมมนาภายในภาควิชาครับ ส่วนข้อเสนอแนะปัญหาที่ได้รับครับก็ มีหลายอย่างครับ อย่างแรกคือระบบ ดี ซี เอส มีระบบที่ซับซ้อนนะครับ ต้องมีการเตรียมตัว แล้วก็ศึกษาระบบ ดี ซี เอส ที่ใช้ในโรงงานต่างยี่ห้อก็ต้องมีการดูว่าระบบเขาทำงานยังไงก่อนครับ และความปลอดภัยมีความซับซ้อนมาก ควรมีการอบรมเรื่องความปลอดภัยก่อนที่จะได้ เข้าสู่งานจริงๆ อย่างที่สามก็เป็นระยะงานฝึกระยะการฝึกงาน สิบห้า วันครับที่ถือว่าสั้น ถ้าเทียบกับสมรรถนะที่จะต้องเรียน เพราะฉะนั้นแต่ละสมรรถนะอาจจะใช้เวลาเรียนที่น้อย และบางระบบครับมีข้อจำกัดด้านการเข้าถึง เช่น ในส่วนของเครื่องมือวัดภาคสนาม เพราะเป็นจำเป็นต่อการควบคุมระบบ ก็ต้องมีการขอสิทธิ์ที่ล่าช้าครับ แล้วก็ต้องมีการใช้ระบบจำลองมากในการเรียนรู้ ทั้งหมดนี้ก็ขอขอบคุณครับ ในส่วนของสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และบริษัทไทยออยล์ครับ ที่ให้โอกาสในการฝึกประสบการณ์ได้เรียนรู้ในสถานการณ์จริง สวัสดีครับ